สวัสดีครับผม เจอกับผมเหมือนเดิม ช่างต้อมนะครับผม <coughs> ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผม ให้ดูลักษณะรถนะครับผม ลูกค้า โทรมาเรียกนะครับผม ว่ารถเสียครับผมสวิงอาร์มขาดนะครับผม เป็นพ่วงข้างนะครับผม เป็นพ่วงข้าง ขับไม่ได้นะครับผม พอดีว่าผมไปตีผึ้งมา ลูกค้าโทรไปหาบอกว่า ต้อมไปเอารถขึ้นมาให้หน่อย เพราะว่ารถ ตะเกียบหรือสวิงอาร์มขาดนะครับผม ผมก็จะมา ให้ จะเรียกไงเดีย จะสอนก็คงไม่เชิงนะครับผม จะมาบอกวิธีการ ที่จะทำให้รถมันวิ่งได้ เพื่อเราจะเอาไปถึงร้านซ่อม ก็คือร้านของผมเองนะครับผม ไปร้านซ่อมหรือว่าไปอู่รถนะครับผม ที่เขาจะหรือเอาไปบ้านนะครับผมที่จะ ให้รถไปถึงบ้านให้ได้นะครับผม ในกรณีนี้ล้อก็ไม่หมุนแล้วนะครับผม มันหักนะครับผม แล้วก็จะมีวิธีทำให้ล้อมันลอยขึ้น หรือว่ายางแตก รถไม่สามารถวิ่งได้ ก็ สามารถจะ เอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับผม เพราะว่า บางครั้งก็บางท่านก็อาจจะไม่เคยเห็นนะครับผมว่าจะเอาไปยังไง โอเคครับผม ดูตอนทำกันครับ <coughs> อ่ะ หายให้จิม โอเคนะครับผม นี่คือวิธีที่ว่า จะทำให้ล้อมันลอยขึ้นนะครับผม มีไม้ท่อนหนึ่งนะครับผม ยกขึ้นครับผม ลอยขึ้นนะครับผม ไม้สูงไปนะครับผม ต้องตัดใหม่ครับ ตัดใหม่นะครับผม ไม่ต้องเอาสูงมากนะครับ สูงอยู่ครับ ต้องถอยไป
ยัง ยังแบน
ล้อขาดครับ
ว้า
ต้องเอาไปบ้านกัน
โอ้มันหักเอาเริ่มกันนั่น
มันขาดเลยครับ เนี่ยเอาไม้ของเราครับไปได้
ก็อามมันอามมันนั่นเนาะ
ครับอ่ามันมันหักไง
เปลี่ยนใหม่แล้วก็อามมันนั่นเนาะ
ต้องไปเปลี่ยนใหม่ครับ ต้องยางล้อลอย
เปลี่ยนเป็นชุดแล้วกันเน้ำนั่น คนวิ่งไปบ้านดอนนะมันกี่บาทของเก่าไปเลย
แม่นนะ
บ้านดอนนั่น ไปบ้านดอนเลยไปเลยต้องไปซื้อไหมอ่ะ
ครับ แม่นนะครับ
นี่เราขึ้นทางขึ้นโรงเรียนนั่น
อืม มาโบฟังนี้ นะครับผม ล้อก็ลอยนะครับผม ก็ว่าให้มันไปได้นะครับผม โอเคครับผมตามกันไปเลย ปล่อยมา <laughs> ความพยายามของพี่สูงครับผม ทำไปได้เลยพี่ โอ้ถ่ายล้อด้วยนะให้ลอย
เรียบร้อยครับ
โอเคนะครับผม มาถึงหน้าร้านได้นะครับผม โดยที่ว่า ล้อไม่ถูพื้นนะครับผม สามารถเราจะเอารถมาได้นะครับผม
ฮัลโหล
ก็ พอดีมาถึงหน้าร้านของผมพอดีครับ โอเคครับผม ครับผม หลายๆคน ก็สงสัยว่าผมคือช่างอะไรนะครับ นี่นะครับผม คันเมื่อวาน ที่ผมเอาขึ้นมานะครับ ผู้ช่วยครับ พานโบ ช่วยงัดยางนะครับ เปลี่ยนยางคลิกนะครับผม โอเคนะครับผม ได้รู้กันแล้วนะครับ ว่าผมเป็นช่างอะไร
ช่างแอร์กันนะ
เป็น ช่างซ่อมรถที่บ้านนะครับผม นี่คืองานหลักของผมก็คืองานซ่อมรถ แล้วก็ว่างๆก็ออกทำคลิปนะครับผม แต่แต่ช่วงนี้ก็จะปิดร้านหนีบ่อยหน่อยนะครับผม เพราะว่า ออกล่าเยอะเกินไป ไม่ได้เยอะเกินไปแล้วครับผม ติด คลิปหรือว่าติด ผู้ติดตามมากนะครับผม ก็เลย ไม่ค่อยได้มาซ่อมรถเท่าไหร่ แต่ก็ยังซ่อมเหมือนเดิมนะครับผม โอเคนะครับผม ทำต่อกันไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ